นี่ครับ วันนี้พาเด็กๆนะครับ มาลองชิมแบบสมัยก่อนดูครับ มะม่วงกะปิครับ จิ้มกะปิกินครับ สอยมาจากต้นข้างบ้านนี่ครับ เดี๋ยวจะเริ่มลองรับประทานนะครับ ฝากทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมคลิปผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ ครับ เดี๋ยวพาเด็กๆ มาลองชิมครับ ลองครับดูครับ กัดลองดูไหมครับ กัดลองดิ
ลองมั่งนะ
จิ้มปิจิ้มกะปินี่ครับ อือหือ
เผ็ดปะ
สุดยอดอร่อยไหม
เยี่ยม
อือหือ
เยี่ยมไหม
เป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยโอเคครับ เดี๋ยวลาคลิปไปก่อนนะครับ ฝากอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ครับ ลาไปก่อนครับ คลิปสั้นๆครับ